ยินดีต้อนรับสู่ช่อง Next-Gen Motor ช่องที่คุณจะได้รับข่าวสารล่าสุด รีวิวจริงจัง และข้อมูลเชิงลึกเกี่ยวกับรถยนต์รุ่นใหม่ ที่กำลังจะเปิดตัวถ้าคุณยังไม่ได้กดติดตามอย่าลืมกด subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อไม่ให้พลาดทุกคลิปใหม่ จากเราอย่าลืมกดไลค์แชร์และคอมเมนต์ไว้ด้านล่างด้วยนะครับ วันนี้เราจะพาทุกคนไปรู้จักกับรถ SUV รุ่นใหม่ที่หลายคนรอคอย อย่าง Toyota Fortuner ปี สองพันยี่สิบเจ็ด Toyota Fortuner สองพันยี่สิบเจ็ด มาในลุคใหม่ที่โฉบเฉี่ยว และดุดันมากขึ้น แต่ยังคงความแข็งแกร่งแบบ SUV ไว้อย่างลงตัวด้านหน้ามา พร้อมกระจังหน้าขนาดใหญ่ดีไซน์ใหม่ ตกแต่งด้วยโครเมียมเข้มไฟหน้าเลดทรงเรียว พร้อม Daytime Running Lights ที่ช่วยเพิ่มความสปอร์ตอย่างมีระดับกันชนหน้าถูกออกแบบใหม่ ให้ดูทันสมัย และช่วยในเรื่องอากาศพลศาสตร์ด้านข้างตัวรถยังคงความ บึกบึนพร้อมล้ออลลอยลายใหม่ ขนาด ยี่สิบ นิ้ว ที่ให้ความรู้สึกหรูหรา และทรงพลังในเวลาเดียวกัน เครื่องยนต์ของ Fortuner รุ่นนี้มีให้เลือกทั้งเครื่องยนต์ดีเซลเทอร์ขนาด สอง จุดแปด ลิตรที่ได้รับการปรับปรุงให้ประหยัดน้ำมัน และให้แรงบิดสูงขึ้น ที่ประมาณ ห้าร้อย นิวตันเมตร และเครื่องยนต์ไฮบริดใหม่ ที่จับคู่เครื่องยนต์เบนซิน สองจุดสี่ ลิตรกับมอเตอร์ไฟฟ้าเพื่อสมรรถนะที่เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมระบบเกียร์มีให้เลือกทั้งเกียร์ธรรมดา หก สปีด และเกียร์อัตโนมัติ แปด สปีดที่ปรับจูนมาใหม่ เพื่อการเปลี่ยนเกียร์ที่นุ่มนวลยิ่งขึ้นสำหรับระบบขับเคลื่อนสี่ล้อก็ยังคงเป็นจุดแข็งของ Fortuner ที่สามารถลุยได้ ในทุกสภาพถนนด้วยโหมดการขับขี่ที่หลากหลายทั้งแบบโคลนหินทรายและหิมะ ภายในห้องโดยสารของ Fortuner สองพันยี่สิบเจ็ด ได้รับการออกแบบใหม่ทั้งหมด ให้ความรู้สึกหรูหรา และทันสมัยเบาะหนังคุณภาพสูง พร้อมตะเข็บสีตัดกันแผงแดดเบาะดีไซน์ใหม่ เพิ่มความล้ำสมัย และไฟตกแต่งแบบ Ambient Light ที่เพิ่มบรรยากาศภายในรถหน้าจอสัมผัสกลางขนาด สิบสองจุดสาม นิ้วรองรับ Apple CarPlay และ Android Auto แบบไร้สาย พร้อมระบบนำทางในตัวจอ เรือนไมล์ดิจิตอลเต็มรูปแบบสามารถปรับเปลี่ยนโหมดแสดงผลได้ และยังมีระบบ Head Up Display ขนาด สิบ นิ้วแสดงข้อมูลสำคัญขณะขับขี่ได้อย่างชัดเจน ในด้านความสะดวกสบาย Fortuner ใหม่ มาพร้อมเบาะนั่งคู่หน้าปรับไฟฟ้า พร้อมระบบระบายอากาศเบาะคนขับมีระบบจดจำตำแหน่งแอร์แยกอุณหภูมิซ้ายขวา และในบางรุ่นยังมีเบาะกัปตันในแถวที่สองเพิ่มความสะดวกสบายเป็นพิเศษพื้นที่เก็บสัมภาระกว้างขวาง และเบาะสามารถพับได้หลากหลายรูปแบบเพื่อรองรับทุกการใช้งาน ด้านความปลอดภัย Toyota Fortuner สองพันยี่สิบเจ็ด มาพร้อมแพ็กเกจ Toyota Safety Sense สามจุดศูนย์ รุ่นล่าสุด ประกอบด้วยระบบเตือนการชนด้านหน้า พร้อมตรวจจับคนเดินเท้าระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติแบบแปรผันระบบเตือนออกนอกเลน พร้อมพวงมาลัย ช่วยเลี้ยวระบบเตือนจุดอับสายตาและกล้องมองรอบคันแบบสามร้อยหกสิบ องศา พร้อมระบบช่วยจอดอัตโนมัติโครงสร้างตัว ทั้งเสริมความแข็งแรงถุงลมนิรภัยรอบคัน และจุดยึดเบาะเด็ก ISOFIX เพิ่มความมั่นใจให้ผู้ขับขี่และผู้โดยสารทุกคน การขับขี่ของ Fortuner รุ่นใหม่นี้ให้ความรู้สึกนุ่มนวลขึ้นอย่างชัดเจน ช่วงล่างถูกปรับจูนใหม่ให้ซับแรงสะเทือนได้ดีขึ้น และให้ความมั่นคง ขณะขับด้วยความเร็วสูง พวงมาลัยตอบสนองแม่นยำมากขึ้นภายในห้องโดยสารเงียบขึ้นด้วยวัสดุกันเสียง และกระจกกันเสียงงอที่เพิ่มเข้ามาไม่ว่าจะเป็นการขับในเมืองบนทางด่วน หรือบนทางลูกรัง Fortuner สองพันยี่สิบเจ็ด ก็ยังคงให้ความมั่นใจ และความสะดวกสบายได้อย่างยอดเยี่ยม สิ่งที่ทำให้ Fortuner สองพันยี่สิบเจ็ด โดดเด่น คือความลงตัวระหว่างความแข็งแกร่ง และความหรูหรามันไม่ได้เป็นเพียงรถสำหรับสายลุยเท่านั้นแต่ยัง